One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ โค้ชพี่นุชเองนะคะ วันนี้ขอนำเสนอกาแฟสมุนไพร KCM นะคะ แก้ปวดเมื่อยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ลดไขมันแล้วก็ต้านเนื้องอกนะคะ ชะลอความแก่นะเพิ่มภูมิต้านทานต่างๆให้ร่างกายทำไมนะคะจะต้องเลือกเป็นกาแฟสมุนไพร KCM ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเรามีครูโค้ชนะคะมาอธิบายให้เราฟังเลยว่าทำไมนะคะจะต้องเป็นกาแฟ KCM มันสร้างเงินล้านได้อย่างไรนะคะ ไปฟังกันเลย
อันนี้ชงกาแฟนะคะ แก้วใหม่ กาแฟหอมละมุนนุ่มลิ้นมากๆเลย
I keep a photograph.
โดยโค้ชอุ่นค่ะ
สวัสดีครับ สมมตินะครับว่า มีคนดื่มกาแฟ KCM ใต้องค์กรของเรานะครับ ผมคิดข้างเดียวนะครับ วันละนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ถุงนะ หนึ่งถุงจะมี ห้าสิบ พี วี นะครับ จะเท่ากับ เจ็ดหมื่น พี วี นะครับ เจ็ดหมื่น พี วี นะครับ บริษัทจ่ายให้เราครึ่งหนึ่งก็คือมาหารสองนะครับ เพราะฉะนั้นต่อวันเนี้ยนะครับ เราจะมีรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะครับ ถ้าคูณ สามสิบ อย่างเนี้ย เราจะมีรายได้ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ถุงต่อวันนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ถึงล่ะครับเนาะ เอาครึ่งหนึ่งก็คือ เจ็ดร้อย ถุงต่อวันอย่างเนี้ย เราก็มาคูณกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบ พี วี อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น สามหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ ก็มาหารสองอย่างเนี้ย เราจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นะ ต้องมาคูณ สามสิบ ดูนะครับ เดือนหนึ่งเราก็ได้ ห้าแสน กว่าบาทแล้วนะครับเนาะ สมมุติว่าวันละ อ่า ร้อยถุงเลยกันนะ ร้อยถุงนี้มันเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับ มาคูณ ห้าสิบ พี วี นะ ก็จะเป็น ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ห้าพัน พี วี เราก็มาหารสองดูนะครับ วันละ สองพันห้าร้อย นะครับ เดือนละเท่าไหร่ครับ เดือนละเท่าไหร่ เดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่เยอะนะครับ เยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราต้องรีบชวนคนนะ หนึ่งแตกสองเข้ามาเพื่อดื่มกาแฟมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ KCM ของเรานะครับ KCM คือบ้านที่อบอุ่นนะครับ เป็นขายตรงสีขาวของคนไทยนะครับ ถูกต้องคุณค่ายั่งยืนสำเร็จทุกคนครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.